เออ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 สนุกด้วยกันสนุกด้วยกันละลาละลาก็เมียงู สนุกด้วยกันแล้วถ้าหญิงเพชรพาแล้วก็แวะเข้ามาแล้วก็แวะเข้ามาแล้วก็อยากจะสาจะสาใกล้ๆแล้วก็เด็กฮิปฮอปแล้วก็เด็กสกาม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 าก็อยากจะเห็นแล้วก็อยากจะเที่ยวมาคนเดียวแล้วก็เที่ยวก็ได้แล้วก็มาคนเดียวแล้วก็เที่ยวก็ได้ถ้าอยากหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อเฟี้ยวเฟี้ยวก็มาคนเดียวแล้วก็เที่ยวก็ได้ถ้าอยากจะหล่อจะหล่อเฟี้ยวเฟี้ยวมาคนเดียวแล้วก็เที่ยวก็ได้มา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 ไวๆก็อยากจะเห็นแล้วก็ตัวเป็นเป็นตัวเป็นเป็นแล้วก็เล่นยังไงแล้วก็แวะเข้าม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 าได้เด็กฮิปฮอปได้เด็กสกาอยากจะรู้แล้วก็มามามา ถ้าอยากจะเป็นก็เป็นเมียงูก็อยากจะแทนแทนไอ้งู ก็อยากเป็นกาเป็นกาเป็นงูก็อยากแปลงร่างเป็นร่างเป็นงู ก็ลองแปลงกายเป็นแทนเป็นงู น้องๆบอกว่ากูอยากจะแปลงร่างเป็นไอ้งูจังนะคะ